บอกตามตรงว่าทุกๆวันนี้ผมยังงงอยู่กับผู้ที่ยังมั่นใจให้ความคิดเห็นและคิดว่าตนมีความรู้ในการตีความกฎหมายได้ดีกว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็นผู้ที่พิจารณาร่างและตรวจสอบกฎหมายทุกฉบับรวมไปถึงพรบตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2565 และเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้แก่รัฐบาลและหน่วยงานรัฐเปรียบเสมือนศูนย์ข้อมูลกฎหมายกลางให้รัฐและประชาชน ผมจึงมั่นใจครับว่าไม่มีใครที่จะมีความรู้เรื่องกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทยมากไปกว่าคณะกรรมการกฤษฎีการวมไปถึงพลตำรวจเอกวิรุตม์ด้วยครับ
การสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนไม่ได้เป็นการสั่งตามคำสั่งตั้งกรรมการวินัย เป็นการสั่งตามมาตรา 131 กรณีตกเป็นผู้ต้องหา
อ๋ออาๆๆๆๆ
คดีอาญา มันจะงงอะไรนักหนาผมไม่เข้าใจ
คือมันโอเค
นักกฎหมายก็ไม่รู้เท่าผมหรอกพูดตรง เพราะเขาไม่ได้ใช้กฎหมายพวกนี้
<laughs> อ๋อ
คนนอกจะไปรู้อะไรก็ไม่งั้นกตล.ตั้ง10 คนทำไมเขาเห็นตรงกัน
ครับเนี่ยเดี๋ยวก็
คือกฎหมายพวกนี้มันเป็นกฎหมายเฉพาะ
เออ ครับ
นะฮะไม่ว่าจะกฤษฎีกาหรือคนภายนอกเนี่ย เขาก็อ่านตีความตามตัวบทกฎหมายอะไรนะพอมีประเด็นขึ้นมา
ครับ
แต่เขาผมว่าเขาไม่ได้มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งพอ กฤษฎีกาแหมโอ้โห
อ่ะเขาเครดิตดีประวัติดีอาครับ
แบบว่าเครดิตดีแต่จริงผมว่าการวินิจฉัยเขาก็สร้างปัญหาหลายเรื่องนะ
อื
<laughs> ใช่ไหมฮะในทางการปฏิบัติราชการ
ม ครับ อืมๆๆ
นะอย่างกรณีนี้ก็เลยเกิดปัญหาเลยไปตั้งข้อสังเกตเท่านั้นคุณชี้มาเลยถือว่าไม่ชอบก็ไม่ได้บอกนะ
ครับ
เพราะมันชอบไงเขาจึงไม่กล้าชี้ว่าไม่ชอบ
การสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะว่าไม่ได้ทำตามกระบวนการคณะกรรมการสอบสวนตั้งปั๊บก็ออกคำสั่งปลดปุ๊บติดกันอีกฉบับหนึ่งทันที กฤษฎีกาจึงเห็นว่า ไม่ถูกต้องและไม่ชอบธรรมก็สมควรไปจัดการแก้ไขเสียให้ถูกต้องหรือจะเปลี่ยนใจดำเนินการอย่างไรก็สุดแท้แต่เป็นอำนาจของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการต่อไป
120 วรรค 4เนี่ยเขาหมายถึงกรณีที่ตำรวจถูกกล่าวหา
ครับ
นะฮะดำเนินการสอบสวนทางวินัยเรื่องเดียวโดยไม่ได้เกี่ยวกับความผิดอาญา